ยกมือไหว้สาครับพ่อแม่พี่น้องทั้งชาวไทยและชาวโลกทุกๆคนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับที่หนุ่มบ้านสวนวันนี้อยู่ผมในช่องคนสร้างฝันงานทำมือครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สานต่อจากคลิปเอาหนังหุ้มพวงกุญแจนะครับแต่วันนี้จะ advance ขึ้นมาอีกหน่อยวันนี้เราจะมาหุ้มพวงกุญแจที่เป็นรีโมทกันนะครับผมแล้ววันนี้ที่ advance ขึ้นอีกนี่คือ วันนี้เราใช้หนังฟอกฝาดนะนานๆจะหยิบจับไปใช้ทีนะครับเพราะว่าวันนี้จะเป็นอะไรที่เป็นเทคนิคค่อนข้างจะแปลกใหม่ครับและก็อาจจะทำลายความเชื่อของใครหลายๆคนเกี่ยวกับเรื่องหนังนะรถรุ่นเก่าก็จะมีรีโมทประมาณนี้นะวันนี้ก็จะมาเริ่มกับอะไรง่ายๆนะครับคือรีโมทที่มันไม่มีดอกกุญแจอันนี้จะง่ายหน่อยแต่ต้องขอแนะนำวัตถุดิบวันนี้นะครับวัตถุดิบหลักวันนี้คือหนังชนิดนี้ นี่เป็นหนังฟอกฝาด ขนาดมิล8นะ พวกหนังฟอกฝาดพวกนี้จะอยู่ทรงคงตัวเหมาะสำหรับทำกระเป๋าเข็มขัดแต่ว่าเป็นหนังที่สามารถทำสีได้เหมาะมากที่จะเอามาทำเป็นหุ้มพวกนี้งานชิ้นเล็กๆพวกนี้ครับมันสามารถอยู่ทรงคงตัวและมันสามารถถอดเข้าถอดออกได้โดยที่ตัวชิ้นงานยังคงรูปอยู่แม้ว่าจะไม่มีไอ้นี่ก็ตามนะเทคนิควันนี้เราจะใช้น้ำช่วยนะครับเพื่อให้หนังมันเข้ารูปข้อดีของหนังฟอกฝาดหรือหนังเชื้อน้ำพวกนี้เวลามันโดนน้ำแล้วมันจะยืดตัวมันยืดตัวแล้วมันจะเก็บทรงเข้าทรงได้ดีมากพอมันโดนความร้อนหรือมันแห้งตัวเนี่ยมันจะแข็งนี่จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเขาไม่ค่อยนิยมให้หนังมันโดนน้ำนะนอกจากมันจะอิ่มน้ำแล้วหนังมันจะยืดตัวหดตัวทำให้หนังมันเสียหายแต่สำหรับเทคนิคเนี้ยเราก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันเพราะว่าเราต้องการให้หนังยืดตัวเพื่อให้ความคงตัวแล้วเราสามารถเข้ารูปกับชิ้นงานพวกชิ้นงานเล็กๆพวกนี้ได้ดีโดยเฉพาะไอ้ส่วนที่มันเป็นรูตรงนี้นะฮะที่มันจะเป็นรูกดพวกนี้เราจะต้องเก็บเข้าไปถึงรายละเอียดนอกจากหนังแล้วก็ต้องมีสิ่งนี้ฮะ มันเรียกว่าเหล็กขูดลายนะครับหรือว่าไม้ขูดลายถ้าเกิดใครหาไม่ได้ครับให้ทำเป็นไม้แบนๆนะครับใช้กระดาษทรายขัดให้เกลี้ยงไว้ทำให้ผิวมันลื่นๆเราก็จะมาเพื่อจะเอาไว้ขูดตามขอบมันเพื่อจะได้เกิดลายให้หนังมันกระชับกันแล้วเราจะได้รู้ระยะของลายโอเคไม่อยากจะพูดมากไปเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าไอ้ไม้ชนิดเนี้ยมันมีไว้ทำอะไรขั้นตอนมันก็ไม่ยากนะครับก่อนอื่นต้องมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องหนังนี่ก่อนสำหรับใครจะทำหนังฟอกฝาดนะครับในการหุ้มดอกกุญแจนะครับหนังฟอกฝาดเนี่ยอย่าให้มันเกินมิล5นะครับผมว่ามิล5นี่ก็โอ้โหแก่เต็มที่แล้วล่ะประมาณสัก1มิลถึงมิล2เหมาะที่สุด เนี่ยผมจะใช้หนังมิล8นะแต่ว่าผมใช้วิธีการขูดท้องหนังนะครับเพื่อให้หนังมันบางลง แต่หากใครที่มีตัวขูดหนังนะครับใช้ตัวขูดหนังนี่ก็ดีนะเพราะว่ามันจะทำให้งานได้ไวขึ้นโอเคครับมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเริ่มตั้งแต่การขูดท้องหนังนี่แหละทำหนังมิล8ให้เป็นหนังมิล2ถึงมิล5เห็นไหมขูดออกมาก็จะลุ่ยประมาณนี้นะ หากไม่มีใช้คัตเตอร์ได้ ผมนำมันมากระชับเข้ารูปขึ้นอีกให้มันแน่นนะครับตอนที่หนังมันยังพอหมาดๆนะครับช่วงเนี้ยหนังค่อนข้างจะนิ่มอยู่นะครับเราสามารถจะทรงมันได้ง่ายสำหรับคนที่ทำงานชิ้นเดียวนะครับเทคนิคเนี้ยเทคนิคของมันคือจะต้องตัดให้หนังมันใหญ่เข้าไว้นะครับใหญ่กว่าวัตถุที่เราต้องการจะหุ้มแล้วเราค่อยๆดึงกระชับเข้ามาทีละนิดทีละนิดผ่านการใช้คลิปพวกนี้ค่อยๆดึงมาพอมันหมาดได้ระดับหนึ่งเราก็มาใช้ครับจะเป็นไม้ก็ได้หรือเป็นโลหะก็ได้ครับขอให้มันเป็นไม่มีคมนะกลมเกลี้ยงพวกนี้ครับแบนๆหน่อยค่อยๆรีดเพื่อให้มันได้เกิดเข้ารูปเข้าทรงนะครับประเดี๋ยวก็ไปตากให้แห้งสนิทนะครับพอตากให้แห้งสนิทแล้วเราก็มาชักลายอีกทีนึงการชักลายคือการชักหาตัวที่เราจะต้องเจาะรูนะครับนั่นเรียกว่าการชักลายค่อยมาดูกันอีกทีนึง วิธีเนี้ยง่ายสักหน่อยนึง โอเคครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ผมเอาไปตากแดดนะครับ ทิ้งไว้สักชั่วโมงนะให้มันแห้งสนิทนะครับ หรือว่าหากว่าใครมีไดร์เป่าผมนะครับ ใช้ไดร์เป่าก็ได้นะครับ จะได้แห้งไวสักหน่อยหนึ่งทีนี้เราก็มานั่งขัดเก็บงานครับ ในส่วนที่มันเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะให้สวยงามนะ เพราะว่าเพียงแค่ใช้คลิปแล้วหนีบดึงอย่างเงี้ยมันได้เพียงแค่รูปร่างรูปทรง มันอาจจะไม่ได้ส่วนสัดส่วนเว้าส่วนโค้งที่สวยงามนะครับ เราจะทำอย่างนี้ได้ต่อเมื่อหนังมีความแห้งตัวแบบแห้งสนิทแล้วนะครับ เราถึงจะทำได้ หากว่าหนังมันยังหมาดๆอยู่อะเวลาเราใช้อุปกรณ์ในการขัดอะไม่ว่าจะเป็นเหล็กขัดหรือไม้ขัดก็ตามครับ หรือแม้แต่ กระดาษทรายพวกนี้ครับ มันจะทำให้มันหนังมันเคลื่อนตัวทำงานได้ยาก ต้องรอให้หนังมันแห้งนะ เสร็จจากนี้แล้วผมก็เข้าสู่กระบวนการทำสีนะครับ ผมใช้สีแบบสีย้อมหนังเหมือนเดิมนะครับ สีน้ำตาลแดง เสร็จแล้วก็ยังจะเคลือบแบบเดิมนะครับ เคลือบด้วยน้ำยาขัดรองเท้านี่แหละ เพราะว่าอยากจะให้มันดูด้านๆสักนิดหนึ่งโอเค มาลุยงานตรงนี้กันต่อเลยครับผม โอเคครับ แล้วก็จบงานชิ้นนี้ครับ ลองจำเทคนิคการเคลือบสีขอบผมไปใช้นะครับ เพราะว่ามันง่าย เราลดเวลาในการขัดขอบมันได้เยอะมากสำหรับมือใหม่ครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ขยันขัดขอบก็อาจตามใจนะครับ แต่สำหรับมือใหม่เทคนิคนี้เป็นใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะเทคนิคการใช้แว็กขัดรองเท้านะครับ เคลือบตามขอบเนี่ยแล้วก็เคลือบสีพวกนี้ครับ มันจะทำให้ได้สีที่มันเป็นธรรมชาติกว่าครับ ออกด้านๆนิดๆ ถ้าเกิดเราใช้น้ำยาเคลือบ PU มันจะมันเงามันวับเลยแหละโอเคครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเพื่อนฝูงได้บ้างครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับ ไวซาลาแล้วครับผม